Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call.
10 นาทีครับผม go 59 58 57โอเค มาครับผม เรารีบฟาร์มมันก่อนนะ เราไป ล่างกับเพื่อนนะ ต่อยตัวทีนึง เราไปกลางดีกว่าครับ ใครยังฟาร์มกลาง เฮ้ย เต่างอยอะเปล่า ดูดีๆ เฮ้ย โดนฉีดน้ำโดนฉีดน้ำโดนฉีดน้ำ รีบฟาร์มฮะ รีบฟาร์ม รีบเกิด รีบเล่น รีบจบฮะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เฉย เกมปิดนะ เรามาฟาร์มกุ้งก่อนนะผม แล้วต่อไปก็ฟาร์มปลาครับผม พอได้จากกำไรฟาร์มปลาก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มไก่ฮะ พอไปฟาร์มไก่เสร็จปุ๊บเอาน้ำเต้าฮะ ออกประกันพนันไม่ใช่ เรียบร้อยฮะ โดนฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนตามอยู่ เพื่อนตามอยู่แล้วขอต่อยทีนึง เก็บของขึ้นมาแล้วตัวอะไรอะตัวอะไร เต่างอยอะเป่าฮึบพุ่งออกมากลัวโดนฉลับต่อยให้เพื่อนออกไป เฟิร์สกูชคืออะไรไม่รู้ ทำดีมากเพื่อนอะไรประมาณนี้เหรอฮึบแต่เพื่อนตายครับขอต่อยอีกทีนึงแล้ววิ่งฮะวิ่ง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  ฮึบ ฮึบ โอ้โอ้โหมันโกงขนาดนี้เลยเหรอตัวปูอะผมเพิ่งรู้ โกงจัดเลย แหว่อะไรล่ะตัวปูโกงเกิน วิ่ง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  ตัวนี้ผมไม่รู้จักชื่อมันฮะผมเล่นไปเหมือนเล่นไปเรื่อยๆเลย เนี่ยนะเขากันได้ด้วย ตัวปูเขาโกงมากเลยกันให้เพื่อนหนีได้ด้วยแหละ ถ้าเพื่อนหนีมากๆก็ไม่ต้องหนีอะฮะฮะมานี่สิเปิด attack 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 ladder attack ladder รู้จักบอ เอ้ยต่อยทีหนึ่งได้ไหม ปุ๊บเอ้ยกัดห่วงไปก่อนแล้ววิ่งครับปิกาจูมาอีกทีหนึ่ง ต่อก็ได้นะผม เพื่อนเข้าไปเปิดแล้วจังหวะนี้โดนทอร์นาโดขึ้นมาอีกทีหนึ่งฮะสายลมโบยบิวเบลชิวชิวชิว แล้ว เปิดยัดหน้ามาอีกทีนึงโอ้ยแต่โอ้โหแม่ง ไอ้ภาพนี้เห็นซ้ำแล้วนะ ออกจากมอนเตอร์บอลบ่อยๆเนี่ย บ่อยเกินออกจากมอนเตอร์บอลดูเรเต้แล้วคิวไป3มาตายไป2ฮะเหมือนตะกอนนี้จะไม่ช่วยอะไรเลยเสียงข้างนอกเข้าขออภัยด้วยนะครับ ชึบขอต่อยทีนึงครับปิกาจูบีบมะนาวฆ่างูหรือเปล่าแต่จะโดนลิขสิทธิ์อัพเปล่าเอ็นเกมบิดฮะขอต่อยกับหลังฮะ นี่ตายฮะสวยงามฮะเพื่อนกลับเพื่อนกลับตัวปูมาแล้วปูมาอีกแล้วปูปูปูเถอะปูทางไปเถอะ เออขอต่อยทีนึง โอ้ไม่มีใครมารับไม่มีใครมารับแทนเพื่อนเพื่อนสวนนะเปล่าสวนไหมสวนไหม สวนไหนสวนจักรเปล่าพร้อมเที่ยวนอนไปแล้วจ้าไม่อยู่หรอก ให้เราฟาร์มบ้างสิเพื่อน ขอฟาร์ม you know farm you know farm นี่ปลากระดูกไปก่อนปลากระดูกเก็บกระดูกเก็บกระดูกเก็บกระดูก ปลากระดูกเก็บกระดูกเกี่ย ขอเก็บไปก่อนนะเก็บ เก็บ ปื้อปึ๊บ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 แล้วพุ่งเข้ามาทะยาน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 ถู2,000 sub หรือเปล่าดูดีๆไม่ใช่ฮะตอนนี้ไม่ถึง1,100 sub เลยนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ แหละชูดห่วงเข้าไปฮะ เกมนี้ยังไม่ทำคะแนนเลยในเกมปิดเอ้ยโอ้โห วิ่งฮะเกือบจะโปรฮะ มาครับผมมาครับผมตีนกตีเต่าตีเต่าตีเต่าแล้วพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาตีทีนึงกดมาฮะ เดี๋ยวเราไปรีเลือดแล้วไปบนกันต่อดีกว่า ตอนนี้แบบเฮ้ยดูแบบอุ้ยทำไมไม่คิวเลยด้วยนั่นเลยนั่นแหละครับผมยังไม่ได้คิวเลย มันเป็นเพราะผมหรือเป็นเพราะใคร หรือเป็นเพราะใจที่ไม่มีเธออะไรครับเนี่ย ไป เติมเลือด ครับผม เท่าไหร่ขอชาร์จ กันแน่นะแม่งวิ่งเร็วผมอีกโอ้โหแม่งวิ่งแม่งวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนเต่าขนองคองคึกเลยครับทีนี้ วิ่งฮะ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  ออกไป ชู เอามาดิครับมาดิครับน้อนมาดิครับน้อนน้อนมาดิครับน้อนน้อนแล้วปากกระดูกไปอีกทีนึงแล้วเข้ามา combo อีกทีนึงฮะจังหวะนี้ปิกาจูมาขอหนีอีกทีนึงแล้วปาด skill สองมาฮะ แต่ตัวปูแม่งโหดร้ายเกรี้ยวกราดจะนานทางกันเหลือเกินฮะจังหวะนี้แหละ จริงๆปากระดูกกันหนีก็ได้นะครับ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ครับ อ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจอยู่ผมเข้าใจอยู่ผมเข้าใจ skill โอ้ยโอ้ย ชนจนมึน ชนจนมึนชนจนมึนนี่มีแต่เขาเดินจนเซ ในเกมเดินชนจนมึนนะ อีก3 นาทีจบแล้วครับเกมนี้เป็นเกมไวนะผม10 นาทีก็จบแล้วนี่เขาไม่ได้จ่ายนะ แต่ค่าสปอนเซอร์เข้ามาก็ดีใจมากครับ มันต้องกินต้องใช้นะคนดูถูกไหม ผมพูดมาถูกไหมครับเนี่ย กระดูกกระดูก โอเคครับได้ตัวบนมาละ พยายามเก็บไอ้นี่ครับผมมันจะบอลไปเรื่อยๆครับผมพยายามเก็บสกอร์ไปเรื่อยๆครับ อาจจะแบบว่าวันนี้ เฮ้ยทำไมเอ็นเกมแบบผิดแปลกไปอ๋อไม่สบายฮะ ปวดท้องนิดหน่อยครับผม ก็เลยไม่เต็มที่ฮะ อยากเต็มที่ก็ดูอยู่นะครับผมแต่มันเต็มที่ไม่ได้อะ ร่างกายมันไม่ไหวอะแต่เสียงพากย์ยังไหวอยู่แต่ใจที่จะให้คนดูไปก็ยังไหวอยู่แต่ใจที่ให้เธอเยอะกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ เรียบร้อยคนดูงงนะมันพูดอะไรมันพูดอะไรนะ เกมมันพูดอะไรอะ ครับ โอ้ โห ไปวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งจูตายปะ ตายแล้วนี่ โอ้ยแต่ล่างเขามีประเด็นทางสังคม สังคมจะใหญ่ด้วยสังคมนั้นนะ ต้องไปกันครับ รีบลงไปกันล่างนะครับ ชึบ ชึบ ชึบชึบ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยปลาดาวกระจายตัวอะไรครับให้ คนละเกมอะแต่มันอยู่ในค่ายเดียวกันนะ มันอยู่ในค่ายเดียวกันนับได้บ่ อืม
The final stretch! You're on fire!
ผมต้องตีแล้วออกครับออกเชิงออกเชิง เขาวิ่งก็เดี่ยวกันนะ เราได้แค่ช่วยครับ เราได้แค่ช่วยครับโอ้แต่101มาแล้วครับผมคะแนนสกอร์สวยๆอะ16เขาเป่า หกเป่า ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งเพื่อนวิ่งออกมา ดู ทำ วิ่ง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  วิ่งตามดาวกระจาย เป็นกบนินจาฮะ ปึ๊บ มาวาร์ปก่อน นะโม ครับผมรีบโดดไปล่างไปช่วยเพื่อนกันเลย วิ่ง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  เดี๋ยวจะวู วิ่ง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  6 3 5 32 31 30 9 8 27เฮ้แต่ไปตรงไหนอะ เป็นไงฮะเกมจบไวฮะ เทพเจ้าดาวเหนือไม่มี ลูกอย่างเขา มาช่วย เฮ้ยพิกาจูไม่นะไม่นะไม่นะไม่อยากตายนะไม่อยากตายนะน้องเบ้า ขอจบเกมอีกแล้วน้องเบ้า จุบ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 
You win!
โอ้โห600 ต่อ 250ครับผมคุณนะ250คุณกว่านี้มีอีกไหม คุณนะครับคนดู ผมรู้คุณทุกคนต้องคุณอยู่แล้วครับ เอาละครับวันนี้ก็จบกันไปคลิปแล้วนะครับผมสำหรับช่องเกมบิดก็ต้องขอขอบคุณ 1,000 ซับ มากนะครับมาถึงได้ทุกวันนี้เพราะคนดูเลย ตบเบอร์ ก็อย่าลืมสปอนเซอร์ที่ดีของเราครับ shimmixshop_bym เป็นร้านเสื้อผ้าของผู้หญิงนะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาดูแล้วชอบใจจริงๆก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วรอบหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับผมในเกมอื่นๆหรือจะเป็นเกมโปเกมอนก็รอชมคลิปต่อไปนะครับ See you again next time แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย พ่อปวดท้องเยอะ